อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า 8 โมงเช้าของวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 66 ค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่บ่ได้เฮ็ดคลิป มื้อนี้มาเด้อจ้า คิดฮอดเด้ พ่อเพิ่นได้บักมี่มาฝากค่ะ ได้บักมี่มาฝาก มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเบิ่งนำกันจ้า มาชมกวาง คิดถึงจังเลย มาลูกมา อุ้ย นะจ๊ะ ได้บักมี่มาฝากเนาะค่ะเนาะ เออ นั่นล่ะ อินดี้กินแค่อันนั้นละลูก มื้อนี้เพิ่นแบ่งมาจบเจือเนาะค่ะ แบ่งเป็นชิ้นเป็นตอน กวางกินบักมี่ บักมี่ ขนุน ขนุนบักมี่ อี แซ่บ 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 คิดฮอดเด้ค่ะพี่น้อง มื้อวานนี้พอดีติดธุระนิดนึงจ้า ก็เลยบ่ได้มาถ่ายเอาลูกเจ้าของเนาะค่ะ ได้ไปถ่ายแต่คลิปงัวบ้านคุณลุงค่ะ นี่น่ะ คือหยังเป็นตาแซ่บแต่ลูก นะคะ พระเจ้ากิน แบ่งกัน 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 ลูกเฮาอยู่นำกัน แบ่งกัน ลูกแบ่งกัน แบ่ง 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 พ่อก็บ่แบ่งมาให้ครบๆ กันเด้ แม่ว่า มีแต่ไปบอกว่าแบ่งแล้ว แบ่ง แบ่งหยังได้นี่ เนาะลูกเนาะ แม่ยิ่งบ่นไม่เป็นอยู่ ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปมื้อหนึ่งเพิ่นก็กรุณาถามถึง <laughs> คิดฮอดอยู่เด้อค่ะ ผู้อยู่ทางไกลก็ได้ <laughs> ผู้อยู่ทางไกล จ๊ะเอ๋ พี่น้องเบิ่ง งามอีหลีเด้ค่ะเนาะ เป็นตาเพิ่นคิดฮอดอยู่เบิ่ง เพิ่นชะเง้อชะแง้ ชะแง้ชะเง้อ ชะเง้อดูอะไรอะลูก ฮะ ชะเง้อดูอะไรคะ ฮะ บักเถิกตัวนี้ น้องเก้าหรือน้อง 10 บุค่ะ คนนี้พารวย พารวย พารวย 95 วันแล้ว พารวย 95 วันแล้ว อุ๋งอิงน้อยไปไหน อู้ พุ่นอุ๋งอิงน้อยนอนอยู่พุ่นค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้ พุ่นเด้ อุ๋งอิงน้อยก็ 52 วัน อู้ ได้กล้วยมาค่ะ เบิ่งลีลาการตัดกล้วย <laughs> อย่าเอามือเจ้าของเด้อ อย่า <laughs> เจ้าอย่าเอามือเจ้าของเด้เฒ่า เบิ่งก่อนสิถ่ายคลิปนิ่งเจ้า ถ่ายภาพนิ่งเจ้ากับลูก เจ้าคือลีลาหลาย กล้วยนี่บ่ได้ท่าสุกยากค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดให้มันขี้แคน
เฮ็ดให้มันขี้แคน
ถ่ายพยาธิได้
ลูกข่อยท้องอืดแล้วเจ้าสิยาก
กล้วยนี่ถ่ายพยาธิ
ใช่ เว้ากับเอฟซีกันนะ กล้วยถ่ายพยาธิอยู่อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ฝากตัวนั้นเด้อครับเด้อ หน้าคนจน
คนจากคนจน
ช่องอดัมฟาร์มเด้อครับเด้อ
ฝากช่องอดัมฟาร์มนะเด้อค่ะ ให้หาผู้ติดตามซอยแน่
ยินดีครับ พี่น้องครับ
อยากสร้างรายได้ผู้ติดตามก็บ่ไปบ่มาจักเทื่อจ้า
เคยหลุดออกก็ได้ครับเทื่อนึงนี่ เนี่ย
เคย อาจจะมี เดี๋ยวนะคะ จะเว้าคลิปเก่าให้ฟัง จะมีคลิปหนึ่งเนาะค่ะ กวางหลุดคอกค่ะพี่น้อง โอ้ย หลุด บ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้หลุดออกจากโรงเรือนนี่เด้อค่ะ หลุดออกไปประตูพุ้น แล่น แล่นอ้อมสระน้ำอยู่ค่ะ คนนี้ค่ะหลุดไป คุณอินดี้ พ่อพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็โตแม่โตหนึ่งจ้ะ หลุดไปเพิ่น พอดีเพิ่นแล่นเกี่ยวผ้าราสีกันพอดีเนาะจ้า เว้าสู่ฟังว่า โอ้ย คันแม่นจับพอดีเพิ่นแล่นเข้าคอกเองค่ะพี่น้อง ตอนมาแล้วเพิ่นเข้าคอกจบเจือบ่ซั่นละ อุ้ย จักสิว่าจังใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเช็คสต็อกลูกกันเด้อค่ะพี่น้อง สี่ ห้า กับอุ๋งอิ๋ง หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ครบ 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 อุ้ย อีแม่คิดฮอด เอฟซีเพิ่นก็คิดถึง อุ๋งอิ๋งบ่มากินนำหมู่บ่ลูก อุ๋งอิ๋งน้อย เก็บตัวเงียบเลย มีพี่น้องถามถึงเขาเนาะค่ะ เขานี่เขาสิสลัดทุกปีเด้อค่ะ คู่นี่กะ จังน้อยกะสลัดแล้วจ้ะ ใครสนใจก็คอมเมนต์มานะคะ คู่นี้สวยมากจะบอกให้นะคะ นี่จ้ะ ดูเองเลยจ้า สวยไม่สวยจ้า คู่ที่แล้วนั่น ปิงตรงนี้เพิ่นหักค่ะ นี่เขาเอิ้นว่าหยัง แง่งบ่ค่ะ <laughs> ข้างหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็คู่น้อยก็นี่ค่ะ เป็นคู่ที่อยู่ในรูปโปรไฟล์เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นถือเนาะค่ะ คู่น้อยก็นี่ค่ะ ปีที่แล้วขาย 2,000 ค่ะ คู่ปีที่แล้ว มีคนอยากได้อยู่เด้ค่ะ เพิ่นถามมาแต่ว่าเพิ่นถามซื่อๆ เพิ่นบ่ตอบค่ะ ทางนี้อดัมฟาร์มตอบแล้วแต่เพิ่นบ่ตอบมาเนาะค่ะ เอิ้นคือคนหูจักกันนี่เด้ค่ะ เจเจอยู่ อันจังใดก็โทรมาแน่เด้อค่ะ ผู้อยากได้ก็ได้ ถามถิ่มถามทางหลายจ้า มันบ่มีกำลังใจเด้อค่ะ อย่างน้อยๆก็ตอบให้รู้แน่ว่า คือว่าสนใจแต่ว่าแบบบาทเขาบอกไปมัน ซื่อๆอยู่ไหมคะจักสิอธิบายว่าจังใด เนาะค่ะ แต่ว่าเขาคู่นี่สิขาย5,000ค่ะนี่ บ่ได้ราคานี่ก็เก็บไว้เองแล้วค่ะ ของลูก ใครอยากได้ก็ต้องสู้ราคากันหน่อยนะคะ เขาปีนี้สวยมาก ยาวมาก เลี้ยงมาจะ2 ปีละอินดี้ก็บ่ให้จับเนาะค่ะ บ่ให้จับเลย คุณพ่ออินดี้สู้คุณแม่บ่ได้ นะคะ กินกล้วยก็กินเก่งเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ กินกล้วยก็กินเก่งกวมกวมกวมอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง พอมันตัดให้ บ่ได้สุกจะย้อนจ้าบ่ได้สุก สุกบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะ เคย คือคนนี่แหละจ้าเคยกินของว่างบัดนี้ มื้อใดบ่ได้มาให้นั่นย่างมาหาสิไหมค่ะ บ่ได้แนวมาตอนเพิ่นเพิ่นก็ ย่างมาหาลูกก็จักสิเอาหยังให้กินจังซี่มื้อใดคันบ่มีมาตะลิโตนมาอยู่เด้อค่ะเพิ่นเคยได้กิน เขาเอิ้นว่าหยังจ้ะเขาเอิ้นว่าออเดิร์ฟ <laughs> ออเดิร์ฟก่อนอาหาร ก่อนได้หญ้าเนาะค่ะ ได้ของกินเล่นก่อน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอัน อุ๋งอิงหน่อยปะจ้ะอุ๋งอิงหน่อย52 มื้อ พารวยนั่น พารวย95 วัน นี่พารวยค่ะนี่ พารวย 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 คนนี้น้อง9หรือน้อง10นี่คนหนึ่งนะคะ นี่ พารวยอุ๋งอิง อุ๋งอิงน้อยยำยังลูก ยำยัง อุ๋งอิงหน่อยเด้อค่ะถ่ายเห็นเบิ่งชัดๆเนาะค่ะพี่น้องวันนี้ อุ๋งอิงน้อย กี่วันแล้ว52 วัน52 วันแล้วจ้า ใกล้จะ2 เดือนแล้ว พี่พารวย95 วันหนู52 วัน ค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะถ่ายซี่ยาวๆเนาะค่ะ พี่น้อง คึดฮอดกัน มื้อวานบ่ได้เบิ่ง นี่จ้ะ ถ่ายไกลหลาย สิมาจิ้มพุงแม่ซะละเนาะค่ะ คุณอินดี้ อินดี้ แบ่งคนอื่นนำลูก อย่าเอาเขาไปจิ้ม อินดี้ อินดี้ <laughs> เอ๊ะ ตางามคักเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่ง นี่ อุ๋งอิ๋ง อินดี้ เป็นจั่งใดลูก เอ้ย ยำกวบ กวบ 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 แม่ไม่ได้มาเอาขี้พวกหนูนานแล้ว วันนี้แม่อาจจะมาเอา จากสามสี่ถังพอ สามสี่ถังรวมเป็นสอบเดียว <laughs> จ้ะ ค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาฮอดตอนนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กๆของอดัมฟาร์ม ผูกพันเนาะค่ะ เพิ่นบ่เห็นกัน แต่ว่าเพิ่นถามข่าวถามข่าวมา กะเหมือนเป็นคนสนิทเนาะค่ะ เอฟซีก็ได้ เพิ่นก็กรุณาถามถึงเนาะค่ะ โน่นนี่นั่นก็พูดคุยกันเนาะค่ะ ทางนี้ก็คือดีใจเนาะค่ะ เว้าถึงแอดมินกันอีแม่นี่ก็ดีใจว่า เออ อย่างน้อยๆเฮาเฮ็ดกันยังมีแฟนคลับประจำที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงซอยซี้แม่จ้า เฮาก็ดีใจเนาะค่ะ หมายถึงว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็อยากให้มีคนเบิ่ง คน เอิ้นว่าหยัง มีแฟนคลับประจำเนาะค่ะเนาะ มันอุ่นใจเด้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ฮักแพงกันบ่ถิ่มกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย